โคกล่าม chanel ภูมิใจเสนอ การ์ตูนแอนิเมชันบ้านๆนิทานเหี้ยน โดยสังกะลีวัดยุคโซเชียล มื้อนี้เสนอตอน เข้าโรงแรมเทื่อแรก สวัสดีครับ อันพ่อใหญ่ครับ มีห้องว่างบ่ครับ ผมต้องการห้องหนึ่งห้องครับ โรงแรมของเฮายินดีต้อนรับครับ ตอนนี้มีห้องว่างอยู่พอดีครับ อยากได้ชั่วคราว หรือว่าสิเอาค้างคืนดีล่ะครับ ผมอยากได้ชั่วคราวครับ อันเอาห้องที่แอร์เย็นเย็นแหน่เด้อครับ ได้เลยครับ โอ้ มาดู๋น้อเจ้าน้อ เอ้า ผมก็บ่เคยมาจักเทื่อเดะล่ะครับ ครั้งนี้เป็นครั้งแรกในชีวิตของผมเลยเดะครับ บ่ ผมบ่ได้หมายถึงเจ้า ผมหมายถึงผู้สาวนั่นแหม มาดู๋แท้น้อ พามาบ่ซ้ำหน้าเลย ฮ่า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  พากเหยียบยางมึงเอ้ย